สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากิน
โอ้ย
ตำขนมจีนเที่ยงเที่ยงกันจ้า ตำข้าวปุ้น
แม่
นี่แครอท
แม่ผมกินด้วย กินแล้วไปปุ่มปุ่มปั๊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 ม
อืม
จับยา
แซ่บๆเผ็ดๆเลยพี่
สบายปะ แม่ขอใกล้ๆหน่อย
น้องมากินด้วย น้องกินต้ม ขาหมู เหมือนแครอท
แค่ยอใช่ไหมแม่
ตำข้าวปุ้นเที่ยงเที่ยง อร่อยไหม
พี่อยากค่ะ
คลิปนี้คลิปแรกเด้อ เฮ็ดเบิ่ง กินอยู่เรื่อย แต่บ่เคยอัดจักเทื่อ ขาดบ่ได้แม่นตำบักหุ่งนี่ล่ะ บ่มีบักหุ่งก็ตำข้าวปุ้น